เสียงดนตรีเปิดแบบจริงจังเคร่งเครียดผสมเสียงเครื่องบินรบเบาๆ ผู้บรรยาย ค่ำคืนหนึ่งในตะวันออกกลาง ท้องฟ้าอิรักมืดสนิท มีเพียงแสงดาวและเสียงหวีดเบาๆที่คนบนพื้นดินแทบไม่ได้ยินแต่บนฟ้าสูงเหนือขึ้นไปขีปนาวุธจากกองทัพอากาศอังกฤษกำลังพุ่งตรงสู่เป้าหมาย และวินาทีต่อจากนี้คือช่วงเวลาที่โลกได้เห็นผ่านเลนส์กล้องอินฟราเรดของเครื่องบินรบ ตัดภาพเป็นภาพจินตนาการจากมุมกล้องเฟลอร์ขาวดำ ผู้บรรยาย นี่คือ วินาทีที่ขีปนาวุธอังกฤษโจมตีในอิรัก ภาพที่ถูกบันทึกไว้และถูกเผยแพร่โดยสื่อระดับโลกอย่าง Channel สี่ News ทำให้ผู้ชมทั่วโลกได้เห็นการโจมตีแบบเรียลไทม์ในมุมมองที่คนธรรมดาไม่มีวันได้สัมผัส ถ้อยคำรายงานอาจเลือนหายแต่ภาพการระเบิดวาบกลางความมืดนั้น กลายเป็นภาพจำที่ยากจะลืม เสียงผู้สื่อข่าวต่างชาติจำลอง Watch the moment British missiles hit in Iraq ผู้บรรยาย ประโยคสั้นๆนี้คือคำเชิญชวนให้ผู้ชมกดดูคลิป แต่นอกเหนือจากความตื่นเต้นและความสะเทือนใจ ยังมีคำถามมากมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทั้งคำถามเรื่องการเมืองความมั่นคงและที่สำคัญที่สุด ชีวิตของผู้คนบนพื้นดิน ตัดมาที่มุมของเครื่องบินรบอังกฤษบนท้องฟ้า ผู้บรรยาย ในภารกิจโจมตีลักษณะนี้กองทัพอากาศอังกฤษมักใช้เครื่องบินรบความสามารถสูง ไม่ว่าจะเป็นไต้ฝูงยูโรไฟเตอร์ไทฟูนอ หรือใช้เครื่องยิงขีปนาวุธระยะไกล สนับสนุนจากเรือรบในทะเลภาพที่เราเห็นในคลิปคือการทำงานร่วมกันของระบบเรดาร์ ดาวเทียมและนักบินที่ต้องตัดสินใจอย่างแม่นยำในเสี้ยววินาที เสียงวิทยุสื่อสารจำลอง Target Confirmed Weapon Release สาม สอง หนึ่ง เสียงหวีดของขีปนาวุธตามด้วยแสงวาบและเปลวไฟ ผู้บรรยาย เพียงเสี้ยววินาทีขีปนาวุธก็พุ่งเข้าเป้าหมายแสงระเบิดจ้าขึ้นกลางจออินฟราเรดจับภาพความร้อนที่กระจายออกไปรอบๆเป้าหมายและผู้ชมหลายล้านคนทั่วโลกก็ได้เห็นวินาทีนั้น พร้อมกันผ่านหน้าจอมือถือและโทรทัศน์ ตัดมาที่ผู้สื่อข่าวของ Channel สี่ News ในสตูดิโอจำลอง ผู้สื่อข่าวน้ำเสียงจริงจัง นี่คือภาพจากกองทัพอังกฤษแสดงให้เห็นช่วงเวลาที่ขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายในอิรัก โดยอ้างว่าเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธ ผู้บรรยาย การรายงานข่าวลักษณะนี้ไม่ใช่แค่เล่าเหตุการณ์ แต่ยังสะท้อนบทบาทของสื่อที่ต้องถ่ายทอดภาพความจริงจากสนามรบ ไปสู่สายตาผู้ชมในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสมดุลระหว่าง สิทธิของสาธารณชนในการรับรู้ กับความละเอียดอ่อนของสงครามและมนุษยธรรม ตัดภาพเป็นแผนที่ตะวันออกกลางแสดงตำแหน่งอิรักซูมเข้า ผู้บรรยาย อิรัก ชื่อประเทศที่ผูกพันกับคำว่า สงคราม มานานหลายสิบปีตั้งแต่สงครามอ่าวการรุกรานการลุกฮือของกลุ่มติดอาวุธการสู้รบกับกลุ่มก่อการร้ายและการแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจภาพขีปนาวุธอังกฤษที่ตกกระทบพื้นดินในอิรัก จึงไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันคืออีกหนึ่งบทในเรื่องยาวของความขัดแย้งที่ยังไม่สิ้นสุด ภาพตัดสลับระหว่างมุมกล้องอินฟราเรดกับภาพเมืองในเวลากลางวัน ผู้บรรยาย ในมุมหนึ่งของโลกผู้คนดูคลิปนี้ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นเหมือนดูหนังแอคชั่น แต่สำหรับคนที่อยู่ใต้ท้องฟ้าเดียวกันกับจุดที่ขีปนาวุธตกลงไป นี่ไม่ใช่ความบันเทิงแต่มันคือความกลัวความไม่แน่นอนและคำถามว่าระเบิดครั้งต่อไปจะตกที่ไหน เสียงเด็กวิ่งเล่นเสียงตลาดในเมืองอิรัก จำลอง ค่อยๆเงียบลงแทนที่ด้วยเสียงระเบิดเบาๆ ผู้บรรยาย แม้คลิปที่เราเห็นจะถูกตัดต่อให้ดูชัดเจน ระบุว่าเป้าหมายคือฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธ หรือคลังอาวุธ แต่สงครามสมัยใหม่สอนเราเสมอว่า ไม่มีระเบิดลูกไหนที่ไม่มีผลกระทบต่อคนธรรมดา ตัดมาที่การอธิบายมุมมองด้านเทคนิค ผู้บรรยาย ในเชิงเทคนิคขีปนาวุธที่อังกฤษใช้ในปฏิบัติการแบบนี้ มักเป็นอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงสามารถล็อกเป้าโดยอาศัยการชี้เป้าจากเลเซอร์ ดาวเทียมหรือระบบ จี พี เอส ภาพอินฟราเรดที่เราเห็นในคลิปคือผลจากเซ็นเซอร์บนเครื่องบินรบหรือโดรน ที่เฝ้าติดตามเป้าหมายก่อนและหลังการโจมตี ภาพหน้าจออินฟราเรดแสดงเป้าเป็นจุดขาวเล็กๆ ผู้บรรยาย ก่อนจะยิงต้องมีการยืนยันเป้าหมายหลายชั้น ทั้งจากข่าวกรองภาพถ่ายดาวเทียมข้อมูลจากหน่วยภาคพื้นและนักวิเคราะห์จำนวนมากแต่ถึงแม้จะตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก สงครามก็ยังเต็มไปด้วย ความเสี่ยง และความผิดพลาดที่อาจหมายถึงชีวิตของผู้บริสุทธิ์ เสียงผู้เชี่ยวชาญ จำลอง ทุกครั้งที่เราดูคลิปแบบนี้เราต้องจำไว้ว่าเบื้องหลังจุดแสงเล็กๆที่หายไปจากหน้าจอคือโครงสร้างอาคารหรือแม้แต่ชีวิตคน ผู้บรรยาย นี่คืออีกมิติหนึ่งที่ Channel สี่ News และสื่อตะวันตกพยายามนำเสนอไม่ใช่แค่ความแม่นยำของอาวุธแต่ยังรวมถึงคำถามด้านศีลธรรมว่าแค่ไหนจึงจะเรียกว่าพอดี ตัดมาที่ภาพผู้คนในลอนดอนกำลังดูข่าวผ่านหน้าจอทีวีในผับหรือในห้องนั่งเล่น ผู้บรรยาย ฝั่งอังกฤษเองผู้คนก็มีมุมมองที่หลากหลาย บางคนเชื่อว่าการโจมตีเป้าหมายในอิรักคือการป้องกันภัยคุกคามก่อนจะเดินทางมาถึงยุโรป บางคนกลับตั้งคำถามว่าการใช้กำลังทหารในต่างแดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความเกลียดชังปะทุขึ้นมากกว่าเดิมหรือไม่ เสียงประชาชนอังกฤษจำลอง ถ้าเป็นการโจมตีเป้าหมายผู้ก่อการร้าย ก็ดูเหมือนจะจำเป็นนะ แต่เราก็ไม่เคยรู้จริงๆว่ามีใครโดนลูกหลงบ้าง ผู้บรรยาย ภาพเดียวกัน แต่เมื่อฉายในประเทศต่างกัน ก็อาจถูกตีความไม่เหมือนกันสำหรับบางคนมันคือสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารของอังกฤษ สำหรับอีกฝ่ายมันคือเครื่องเตือนใจถึงความไม่สงบที่ไม่มีวันจบ ภาพค่อยๆเปลี่ยนเป็นจอมือถือที่กำลังเล่นคลิปซ้ำๆ ผู้บรรยาย โลกยุคโซเชียลมีเดียทำให้คลิปสั้นๆแค่ไม่กี่วินาทีถูกแชร์เป็นล้านครั้ง การดูวินาทีที่ขีปนาวุธตกกระทบเป้าหมาย กลายเป็นประสบการณ์ที่ใครๆก็เข้าถึงได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็เสี่ยงที่จะชินชากับภาพสงคราม เสียงเลื่อนฟีดมือถือเสียงแจ้งเตือนไลค์และแชร์ ผู้บรรยาย วันนี้เราเลื่อนผ่านภาพระเบิดในอิรัก พรุ่งนี้อาจเป็นยูเครนหรือที่ไหนสักแห่งในโลกความรุนแรงจึงกลายเป็นคอนเทนต์อีกชนิดหนึ่งที่สื่อแข่งกันนำเสนอให้โดดเด่นกว่าคู่แข่ง เพื่อเรียกยอดวิวและความสนใจ ตัดมาที่โลโก้ Channel สี่ News ลอยขึ้นบนพื้นหลังสีเข้ม ผู้บรรยาย แต่ที่น่าสนใจคือ Channel สี่ News เองก็พยายามไม่ให้ภาพเหล่านี้กลายเป็นเพียง ความมันแบบหนังสงคราม พวกเขามักใส่เสียงอธิบายบริบททางการเมืองและการตั้งคำถามต่อรัฐบาลว่าปฏิบัติการเช่นนี้มีความจำเป็นจริงหรือไม่ ได้หารือในรัฐสภาอย่างไรและสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่า เสียงผู้สื่อข่าวจำลอง แม้รัฐบาลอังกฤษยืนยันว่าเป้าหมายเป็นกลุ่มติดอาวุธ แต่ก็มีองค์กรสิทธิมนุษยชนที่เรียกร้องให้ตรวจสอบอย่างอิสระ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีพลเรือนเสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ ผู้บรรยาย ตรงนี้เองที่ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองในฐานะผู้ชม เราดูคลิปนี้เพราะอยากรู้ความจริงของสงคราม หรือดูเพราะมันน่าตื่นเต้นกันแน่ ภาพตัดเป็นคนไทยกำลังดูคลิปผ่าน YouTube บนมือถือ ผู้บรรยาย แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นไกลจากเมืองไทย แต่ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน ข่าวแบบนี้ไม่ได้อยู่แค่ในจอของชาวยุโรปหรือชาวตะวันออกกลาง คนไทยอย่างเราก็สามารถดู วินาทีที่ขีปนาวุธอังกฤษโจมตีอิรัก ได้ในเวลาไม่กี่วินาทีหลังออกอากาศ ผู้บรรยาย น้ำเสียงชวนคิด คำถามคือ เมื่อเราดูแล้วเรารู้สึกอย่างไร เราเห็นแค่ความแม่นยำของเทคโนโลยีอาวุธ หรือเรามองทะลุไปถึง ราคาที่แท้จริงของสงคราม ซึ่งคือชีวิตและอนาคตของผู้คน ภาพสโลโมชันของแสงระเบิดบนจออินฟราเรด เล่นซ้ำ ผู้บรรยาย วินาทีที่ขีปนาวุธกระทบเป้าหมาย ภาพอาจดูไกลตัวแต่ถ้าวันหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดใกล้บ้านเรา คงไม่มีใครอยากให้ภาพบ้านของตัวเอง ปรากฏอยู่ในคลิปข่าวแนว Watch the Moment ให้คนทั่วโลกกดดูด้วยความตื่นเต้น หยุดภาพนิ่งที่จุดระเบิดแล้วเฟดภาพช้าๆ ผู้บรรยาย สงครามสมัยใหม่คือการผสมผสานระหว่าง พลังการทำลายล้างของเทคโนโลยี กับพลังการเล่าเรื่องของสื่อ เมื่อ Channel สี่ News เลือกใช้คำว่า Watch the Moment British Missiles Hit in Iraq พวกเขาไม่ได้แค่ชวนให้คนมาดูแต่กำลังชี้ให้เห็นว่า ภาพเหล่านี้คือความจริงที่เราต้องไม่หันหน้าหนี เสียงบรรยายเบาลง ผู้บรรยาย เพราะตราบใดที่ยังมีขีปนาวุธตกลงบนแผ่นดินที่มีคนอาศัยอยู่ ตราบนั้นคำว่า สันติภาพ ก็ยังเป็นคำที่เราต้องเดินตามมาหา และทุกครั้งที่เราดูคลิปข่าวแบบนี้ เราก็มีส่วนในการเลือกว่าจะแค่ เสพความตื่นเต้น หรือจะตั้งคำถามและเรียนรู้จากมัน ดนตรีปิดสะท้อนอารมณ์จริงจังเศร้านิดๆ ผู้บรรยาย และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังวินาทีที่โลกได้เห็นผ่านเลนส์กล้องของข่าวต่างประเทศ แต่ผลสะเทือนของมันกลับสั่นสะเทือนหัวใจของคนบนพื้นดินที่เราไม่มีวันได้เห็นในคลิปสั้นๆเพียงไม่กี่วินาที เสียงเงียบลงก่อนตัดจบคลิป